อย่าถือสาพ่อใหญ่โรเจอร์เด้อจ้ะพี่น้อง ปกติอะลาวสิเป็นคนขี้เล่นแบบนี้แหละ แล้วกะพ่อใหญ่โรเจอร์กับยายมองสิมีนิสัยอะขี้เล่นคือกันจ้ะพี่น้อง บ้าๆ บอๆ บ้องๆ บวมๆ ยายมองเนี่ยสิเป็นหลายกว่าพ่อใหญ่โรเจอร์
You're the best, Mom. You're the best. Basil pork, you're the best.
เดี๋ยวคลิปนี้ยายมองสิมาเว้าเรื่องการปรับตัวในการกินอาหารไทยของพ่อใหญ่โรเจอร์เนาะ ตั้งแต่ลาวมาอยู่กับยายมอง คือ แล้วก็ยายมองนำเสนอเฮ็ดเป็นยูทูบ แล้วก็ออกคลิปเรีล แล้วของเฟซบุ๊กเนาะ ในการปรับตัวในการกินอาหารไทยของพ่อใหญ่โรเจอร์ คนที่มองบวกกะเอ็นดูเพิ่น เพราะว่าเพิ่นกินแบบบ่เลือกนะ แล้วก็เพิ่นบ่เคยร้องขอว่าอยากกินนั่นอยากกินนี่กับยายมองเลยเด้จ้ะ ยายมองเฮ็ดอิหยังให้กินก็กินหมด แต่ว่าตอนใหม่ๆ แรกๆ อาหารทุกอย่างลาวก็สิถามยายมองว่า อันนี้คืออิหยัง เฮ็ดจากอิหยัง เป็นแกงหรือเป็นผัดหรือเป็นทอด เขาเอิ้นว่าจั่งใด แล้วก็กินจั่งใด ลาวสิถามวิธีการกินทั้งหมดก่อน แล้วก็พอลาวถามเสร็จแล้วเนาะ ลาวก็สิติดนิสัยคือเอามากองใส่จานคือที่เห็นจ้ะพี่น้อง ตักตัวนั้นตักตัวนี้แล้วก็เอามากองกองใส่กัน แล้วก็กิน แล้วก็ลาวสิติดนิสัยกินเร็วแฮงจ้ะพี่น้อง คือมันเป็นวัฒนธรรมของลาวที่สิกินแบบฟ้าวๆ เนาะ บ่คือคนไทยเนาะ แล้วเขาก็เคยกินอาหารจานเดียว อาหารบุฟเฟ่ต์แบบตักทุกสิ่งทุกอย่างมาใส่จานเดียวกัน แล้วก็กินแบบฟ้าวๆ บ่ได้ละเมียดละไม กินไปคุยไป คือยายมองเด้จ้ะพี่น้อง ซึ่งยายมองนี่บ่ค่อยออกคลิปกับพ่อใหญ่โรเจอร์ ก็เพราะสาเหตุว่ายายมองเป็นคนกินช้าอีหลี นั่งกินได้เป็นชั่วโมง ค่อยเคี้ยวให้แหลกๆ ประมาณนั้นจ้ะพี่น้อง อันคนที่คิดลบก็สิว่าพ่อใหญ่โรเจอร์ต่างๆ นานาเนาะ อันเป็นปอบแน่ เป็นเปรตแน่ มาสแต็กแดกห่าอิหยังสารพัดที่สิเว้าเหน็บแนมจ้ะพี่น้อง แต่ว่าคนที่เขาคิดบวกเขาก็เอ็นดูอะ คือคนต่างประเทศน้อยสิกินอาหารไทยได้แบบ คือลาวบ่ทันเคยมาเมืองไทย แล้วก็บ่เคยรู้จักอาหารไทยเนาะ แล้วก็บ้านลาวบ่กินบักพริกนำเลยจ้ะพี่น้อง แต่ลาวมาอยู่กับยายมองนี่ ลาวกินได้เกือบหมดทุกอย่าง ที่ยายมองว่าเกือบหมดทุกอย่างนี่ สิมีหลายอย่างที่ลาวบ่กินเนาะ มี กุ้งที่เป็นก้อยกุ้ง มีหอย มีปู มีปลา อิหยังที่เป็นอาหารพื้นบ้านอีสานอีหลีจ้ะพี่น้อง แล้วประเภทตำส้มนี่ลาวก็มักตำไทย แล้วก็ลาวมักสะตอ หมูผัดกะปิสะตอ ไก่ผัดกะปิสะตอ หรือลาบต่างๆ เนาะ ลาวก็มักผัก มักสมุนไพรทุกอย่าง แล้วก็ลาวตั้งแต่ลาวมาอยู่ ลาวบ่เคยร้องขอว่าสิกินนั่นกินนี่ ยายมองเฮ็ดอาหารบ้านลาวให้กินแหน่ นู่นนี่นั่น ถ้าบ่มีอิหยัง ยายมองต้มไข่ เจียวไข่ให้กินซื่อๆ หรือต้มมาม่า ลาวก็กินได้หมด แล้วก็กินแล้วก็แซ่บ บอกย้องเด้อจ้ะพี่น้อง บ่เคยมีว่าบ่แซ่บจั่งซั้นจั่งซี้ อาหารบ้านลาวนี่บ่ว่าสิเป็นสเต็กหรือแฮมเบอร์เกอร์หรืออิหยัง ถ้ามีโอกาสเนาะ ยายมองก็พาเพิ่นไปกินอยู่จ้ะ แต่ว่าก็บ่ค่อยพาไปกินเท่าใด เพราะว่าบ่สะดวกเนาะ แต่ว่าลาวก็ว่าอาหารไทยนี่
Basil pork American style.
ดีแล้วก็มีประโยชน์ อาหารไทยนี่เป็นสมุนไพร มีสมุนไพรหลาย บ่แม่นอาหารขยะคือบ้านลาวจ้ะพี่น้อง